อืม สวัสดีครับ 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 ผมจะมาเล่น Free Fire ครับ ผมจะมาเล่น Free Fire ผมคือ X ผมลืมพูดไปเลย ผมผมคือ X D H D Z M สองครับ ผมจะมาเล่น Free Fire ดัน rank เหมือนเดิมครับ โอเค วันนี้เราจะมาเล่นดัน rank ครับ เจกเลยครับอือหือแจกของฟรีใช่ไหมแจกของฟรีสวัสดีครับ สวัสดีครับเชิญค่ะพวกแกไม่รอดแน่ เอื้อไม่ ไม่นะ รีบเก็บของ อย่าเพิ่งแหลกด้วยอย่าเพิ่งแหลก เครื่องผม ชอบแหลกครับ ผมลงใกล้ๆกับมีคนครับ ผมจะมาเล่น Free Fire ครับ Free Fire สองพี่น้อง ไม่เปิดครับ ไม่ทำหรอก Free Fire พี่ Free Fire สองพี่น้องไม่ไม่ ไม่ทำครับ ไม่มีเสียง ทำปุ๊บไม่มีเสียง อืม ผมเล่น Free Fire กากมากเลยครับ กากในมือถือแหลกนี่แหละ คนที่วัด คนที่วัด มี มีเสียงจ้อแจ๊ด้วยนะครับ มีเสียงดังไม่อย่าว่านะครับ แหลกไปหน่อยนะครับ งามนะครับเราจะไปดู เราจะเล่นคนอยู่ในบ้านนะครับไม่เห็นมีเลย อือหือ เราจะเล่น Free Fire กัน โอ้โหยังยังไม่หายแหลกเลย ตรงไหนจะหายแหลกกันเนี่ย แหลกเลย เสียงอาวีเข้าด้วยเสียงอาวี อืมเดี๋ยวเพิ่งแหลกการทัน เรากำลังบุกไป ถึงขอบฟ้า เราจะกำลังบุกฟ้าเข้าไปเราจะไปเจอคนกันเถอะ เอ้าฟูฟู คนอยู่ไหมมีคนไหม ไม่มีคนอยู่ใช่ไหม คนอยู่ไหมเนี่ย เป็นหนึ่งที่สามอยากให้ แป๊บนึงขอโทษ อืม กินเห็ดละ เห็ดชูกำลังกินละ ผมจะขึ้นไปเอาไอ้วัว กอสีชนะแน่ๆ มุ่งหน้าขึ้นไป กอสุภา อยู่ไหนวะเนี่ยคนเนี่ย ไอ้วัวตัวนั้น มองไอ้วัวตรงนี้แล้วกันว่าจะมีกอสีมีหมวกสีไหม ไม่มี อืมมีแต่กอสีไม่เอามีละ มุ่งหน้าไปเอาไอ้วัวอีกอันหนึ่งละมุ่งหน้าไปเอาไอ้วัวต่อ ข้ามีที่ไอ้วัวไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่ใช้ล่ะ มุ่งหน้าสู่ขอบฟ้ายา คนอยู่ไหมเนี่ยมีคนไหมเนี่ยโอ้โหไม่มีคน มาครับท่านผู้ชมไม่เห็นมีคนเลย ท่านผู้ชม คนคนคนเราเจอคนแล้วครับเราเจอคนแล้ว โอ้โห ลงหัวแล้ว มองเห็นไกลไม่ได้วะ
ฟังไอคิวไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่ แหลกโคตรโคตร แหลกสุดๆ bye bye กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยโทรศัพท์แหลกแล้ว เฮ้ยโทรศัพท์แหลกแล้ว